สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะอ่ามื้อนี้เพชรพารวยค่ะอ่ามาหาลุงบุญตาเนาะค่ะนะมาหาลุงบุญตาแต่มาเจอศาลอยู่นี่เนาะลุงบุญตาบอกว่าอ่าศาลพระภูมิเนาะค่ะเนาะอยู่ห้วยเนาะค่ะเคยถูกรางวัลที่เอ่อชาวบ้านเคยมาขอนะคะก็เคยให้รางวัลที่หนึ่งกับชาวบ้านมาแล้วด้วยค่ะนี่ค่ะ เคยให้ชาวอ่าชาวบ้านรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเนาะค่ะเนาะอ่ากับเพิ่น อ่าบ่ได้บอกเนาะค่ะนะว่างวดไหนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเคยถูกรางวัลที่หนึ่งมาเนาะค่ะเนาะอันเดี๋ยวเพจพารวยผ่านมาเพจพารวยสิมาขอตัวเลขให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเฮามาตาม ไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะไปขอโชคขอลาภกับอ่าภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่ริมห้วยนี่เนาะค่ะเนาะอ่ะว่า เฮาสิขอได้เลขตัวใดเนาะเดี๋ยวเพจพารวยไปจุดธูปขอให้เนาะค่ะเนาะให้ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะขอสามตัวตรงๆเนาะค่ะเนาะอ่ะนี่ค่ะ ที่ห้วยเนาะค่ะที่ห้วย นี่เนาะค่ะเนาะ อ่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวเพจพารวยพาไปตาม ธูปเนาะค่ะธูป เสียงดวงเนาะค่ะเนาะแล้วก็บ่าวที่เนาะค่ะบ่าวที่กำลังส่องอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพจพารวยพาไป อ่า เบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะว่าสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะอ่ะเพจพารวยก็มาจุดธูปไหว้ขอพรเพิ่นแล้วเนาะค่ะจุดธูปจุดเทียนอ่าขอพรแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าแล้วเพชรพารวยก็อ่า เอาธูปเสี่ยงทาย อ่าหยิบธูปเสี่ยงทายเสี่ยงมาให้บ่าวที่จุดเนาะค่ะเนาะว่าเฮาสิได้เลขตัวใดเนาะค่ะเนาะสิออกมาเป็นเลขตัวใดนี่ค่ะเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะอ่ะ เคยให้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วเด้อค่ะนี่ ชาวบ้านมาบนมาขอไว้เนาะค่ะเนาะ เจ้าที่เจ้าทางอยู่อ่าริมห้วยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ อ่ะเพจพารวยก็มากับบ่าวที่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะบ่าวที่ค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะบ่าวที่กำลังอ่าสิเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะว่าได้ตัวใดเนาะค่ะ
ได้มาสามตัวแล้ว
ค่ะอ่ะเรามาสอบถามกันเลยเด้อค่ะว่าเห็นตัวไหนเนาะค่ะบ่าวที่เห็นตัวไหนเนาะ
หกเก้าหก
หกเก้าหก
ครับ
ออกมาเลยเด้อค่ะสามตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับรุ่นโอ้ยเลขงามครับท่านผู้ชม
หกเก้าหกเนาะค่ะเนาะ
หกเก้าหก
ค่ะ
สามตัวหกเก้าหก
นี่ค่ะ
ที่มาเลขหามสบองวดนี้เนาะ นะครับอืมเป็นเลขนะครับ สวยนะครับหกเก้าหก
นี่นะคะหกเก้าหกเนาะค่ะเนาะ
ไม่แน่อาจจะเป็นหก
อ่าเดี๋ยว
เป็นตองเก้าเลยก็ได้ <laughs> เนาะนะครับ
ค่ะ
ก็เป็น
เก้าเก้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ตัวเลขที่สวยนะครับท่านผู้ชมนะครับอืม
โอ้ นี่นะคะเดี๋ยวเพจพารวยสิพาไปส่องเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะนี่ค่ะ เป็นศาลพระภูมิเนาะค่ะเนาะ
มาลุ้นตัวที่สามนะครับท่านผู้ชมใดหกเก้าหกเนาะนะครับ
เป็นศาลพระภูมิอยู่ริมห้วยเนาะค่ะเนาะศาลพระภูมิอยู่ริมห้วย
โอ้ยเลขงามครับครับท่านผู้ชม
นี่ค่ะ
หรืออาจจะเอาไปแลกนี่ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
เพิ่นเคยให้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วเด้อค่ะ
เออเอาไปแลกนี่ก็ได้เด้อนะครับหกเก้าหกนะครับ
ค่ะ
อืม เลขสวยนะครับ เป็น ตัวเลขเนาะนะครับ ที่ แอดเดินทางนะครับ มาฝั่งนี้ได้ได้ยินเกียรติศัพท์ อะไรนะ เกียรติศัพท์ในในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ค่ะ
นะครับที่เพิ่นว่าเคยให้รางวัลที่หนึ่งนะครับก็เลยได้มา
ค่ะ ให้รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ขอเพิ่นนะครับ
เดี๋ยวเพชรพารวยพาไปส่องเด้อค่ะ
ให้สามตัว หกเก้าหกเด้อนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับหกเก้าหกนะครับสาธุ
หกเก้าหกนะคะหกเก้าหก
ผู้หวยนะครับ ลูกหลานมามีนะครับผ่านมา จะ มาขอ โชคขอลาภมาขอรางวัลนะครับผู้
นี่เนาะค่ะเนาะเลขสวยค่ะเลขสวย
หวย ก็ขอให้
เจ้าที่เจ้าทางภูมิห้วยเด้อค่ะ
ผู้หวยนะครับ
นี่ค่ะ
ให้มันตรงๆเด้อในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้หกเก้าหกเนาะนะครับ
หกเก้าหกเด้อค่ะ นี่ค่ะ อันที่นี่อยู่บ้านอะไรเนาะ บ้านสโนเนาะค่ะเนาะ
บ้านห้วย
บ้านห้วย อ๋อ อยู่บ้านห้วยเนาะค่ะเนาะ ภูมิเจ้าที่เจ้าทางของบ้านห้วยเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะตัวเลข หกเก้าหกค่ะ หกเก้าหก เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทาง นี่เนาะค่ะ ศาลก็ อ่า พังเนาะค่ะเนาะ ศาลคือสิสร้างมาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เป็นศาลเก่าแก่นะพังหมดแล้ว
ค่ะ
ปลวกขึ้นมาอยู่ นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
ศาลก็พังแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือจอมปลวกเนาะค่ะ จอมปลวกขึ้นมาอยู่ในศาลนี่เนาะค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขที่เพชรพารวยเสี่ยงโชค จุด ธูปเสี่ยงทายเนาะ
หก เก้าหก
นี่เนาะค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ เลขตัวที่สอง ออกมาแล้วเนาะค่ะ ตัวที่สอง ตัวที่สามเด้อค่ะ นี่ค่ะ หกเก้าหกเนาะค่ะ หกเก้าหก หกเก้าหกเด้อค่ะ นี่ค่ะ เลขสวยค่ะ เลขสวย เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ เจ้าที่เจ้าทางที่นี่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้ถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเด้อค่ะ หกเก้าหกนะคะ หกเก้าหก จอมปลวกเนาะค่ะ จอมปลวกขึ้น อ๋อ เลขขวดเนาะค่ะเลขขวด นี่เนาะค่ะจอมปลวกขึ้นอยู่ศาลเนาะค่ะเนาะ เจ้าที่เจ้าทาง อ่า ภูมิเจ้าที่เจ้าทางริมห้วยเนาะค่ะเนาะริมห้วย บ้านริมห้วยเด้อค่ะนี่ค่ะ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะอ่ะเพิ่นอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เพิ่นก็จะให้โชคให้ลาภอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แรงเนาะค่ะเนาะชาวบ้านเคยมาขอโชคขอลาภก็ได้รางวัลที่หนึ่งไปเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ภูมิเจ้าที่เจ้าทางริมห้วยเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะริมห้วย อ่ะคลิปนี้เพชรพารวยก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ